กาลครั้งหนึ่ง ในดินแดนอันไกลโพ้น ท่ามกลางหุบเขาและป่าลึกที่เงียบสงบ อันเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านริมป่าที่มีชีวิตชีวา ผู้คนใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และพึ่งพาอาศัยธรรมชาติอย่างใกล้ชิด รอบๆหมู่บ้านมีลำธารใสไหลริน ทุ่งหญ้าเขียวขจี และป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ที่ให้ทั้งอาหารและแหล่งพักพิง ชาวบ้านริมป่าเป็นคนเรียบง่าย มีจิตใจดีงาม และมีความเชื่อศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพรักษ์ที่ปกปักรักษาผืนป่าแห่งนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง ความสงบสุขของหมู่บ้านก็พลันสั่นคลอน เมื่อมีข่าวลือถึงการปรากฏตัวของภูตผีปีศาจที่ออกมารบกวนผู้คนในยามค่ำคืน สร้างความหวาดกลัวและนำพาโรคภัยไข้เจ็บมาสู่หมู่บ้านอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในตอนแรก ชาวบ้านคิดว่ามันเป็นเพียงเรื่องเล่าขานของคนแก่ หรืออาจจะเป็นสัตว์ป่าที่ออกอาละวาด แต่แล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ สัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านเริ่มล้มตายโดยไม่ทราบสาเหตุ พืชผลทางการเกษตรเหี่ยวเฉา และชาวบ้านหลายคนล้มป่วยลงอย่างหาสาเหตุไม่ได้ พวกเขาซูบผอมลงทุกวัน มีอาการไข้จับสั่น และบางคนก็ถึงกับเพ้อคลั่ง ราวกับถูกครอบงำ ความหวาดกลัวปกคลุมไปทั่วหมู่บ้าน แสงไฟยามค่ำคืนเริ่มเลือนหายไป ผู้คนเก็บตัวอยู่ในบ้าน ไม่กล้าออกมานอกเรือนหลังตะวันตกดิน เสียงหัวเราะและเสียงเพลงที่เคยดังก้องในหมู่บ้าน พลันเงียบงัน เหลือเพียงความเงียบงันที่น่าขนลุก กำนันบุญ หัวหน้าหมู่บ้านริมป่า ผู้มีอายุกลางคน รูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล กำนันบุญเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเสมอมา แต่ครั้งนี้เขาก็รู้สึกจนปัญญา เขาพยายามทำพิธีขับไล่ปีศาจตามความเชื่อผืนบ้านหลายครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล ดูเหมือนว่าภูตผีปีศาจที่มาคุกคามหมู่บ้านในครั้งนี้ จะร้ายกาจและมีพลังอำนาจมากกว่าที่เคยเจอมา ความสิ้นหวังเริ่มคืบคลานเข้าสู่จิตใจของชาวบ้านทุกคน
ในยามที่หมู่บ้านริมป่ากำลังเผชิญกับความมืดมิดและความสิ้นหวัง ผู้เฒ่าปาน ชายชราที่อาวุโสที่สุดในหมู่บ้าน ผู้มีความทรงจำอันยาวนานถึงตำนานเก่าแก่ ได้เล่าถึงเรื่องราวของฤาษีตาไฟ ให้กำนันบุญและชาวบ้านฟัง ลูกหลานเอ๋ย ยังมีหนทางอยู่ ข้าเคยได้ยินเรื่องเล่าขานมาจากบรรพบุรุษ ว่าลึกเข้าไปในป่าลึกสุดหยั่งถึง มีกระท่อมของฤาษีองค์หนึ่ง นามว่าฤาษีตาไฟ ท่านเป็นผู้ทรงศีลบำเพ็ญเพียรมานับร้อยปี มีตาทิพย์ที่สามารถมองเห็นสิ่งลี้ลับได้ และมีอิทธิฤทธิ์แก่กล้าเหนือกว่าผู้ใด ท่านได้สร้างข้าวสารเสกขึ้นมา ข้าวสารนี้ไม่ได้เป็นข้าวสารธรรมดา แต่มันถูกปลุกเสกด้วยมนต์คาถาอันศักดิ์สิทธิ์ มีพลังในการขับไล่ภูตผีปีศาจและนำความอุดมสมบูรณ์มาให้ ชาวบ้านต่างพากันสงสัยและตื่นเต้นกับตำนานที่ได้ยิน หลายคนไม่เคยได้ยินเรื่องฤาษีตาไฟมาก่อน กำนันบุญเองก็เช่นกัน แต่ในยามที่สิ้นหวังเช่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นความหวังเล็กน้อยเพียงใด เขาก็พร้อมที่จะคว้าไว้ กำนันบุญรู้ว่าการเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อตามหาฤาษีตาไฟนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ป่าแห่งนั้นเต็มไปด้วยสัตว์ป่าดุร้าย ภูมิประเทศที่ทุรกันดาร และอาจจะมีกับดักของปีศาจซ่อนอยู่ แต่เพื่อความอยู่รอดของหมู่บ้าน เขาต้องทำ ชาวบ้านหลายคนอาสาที่จะติดตามไป แต่กำนันบุญตัดสินใจที่จะเดินทางไปเพียงลำพัง เพื่อไม่ให้ใครต้องตกอยู่ในอันตรายหากภารกิจนี้ล้มเหลว กำนันบุญ ข้าจะเดินทางไปตามหาฤาษีตาไฟเอง ไม่ว่าหนทางจะลำบากเพียงใด ข้าก็จะนำข้าวสารเสกกลับมาช่วยหมู่บ้านของเราให้ได้ นางคำภรรยาของกำนันบุญ และไอ้ทิดมัน ลูกชายคนเดียวของเขา ร้องไห้อ้อนวอนให้เขาเปลี่ยนใจ แต่กำนันบุญก็ยังคงยืนยันในความตั้งใจ เขารู้ว่านี่คือภารกิจสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เขากอดภรรยาและลูกชายอย่างแน่นหนา ก่อนจะออกเดินทางในยามเช้าตรู่ โดยมีเพียงย่ามใส่เสบียงเล็กน้อย และจิตใจที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา
การเดินทางของกำนันเต็มไปด้วยอุปสรรค ตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเท้าเข้าสู่ป่าลึก เส้นทางที่เคยคุ้นเคย พลันกลายเป็นป่าทึบที่มองไม่เห็นแม้แต่แสงอาทิตย์ ต้นไม้สูงใหญ่ปกคลุมจนมืดมิดทำให้หลงทิศทางได้ง่าย เขาต้องเดินลัดเลาะไปตามลำธารที่เต็มไปด้วยโขดหินแหลมคม และปีนป่ายขึ้นไปบนภูเขาสูงชันที่เต็มไปด้วยหน้าผาอันตราย คืนแรก กำนันบุญต้องพักแรมใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่ามกลางความมืดมิด เสียงสัตว์ป่าร้องโหยหวนในยามค่ำคืนทำให้เขาหวาดกลัว แต่เขาก็ยังคงมุ่งมั่น ในตอนเช้า เขาพบร่องรอยประหลาด คล้ายรอยเท้าของสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่บนพื้นดิน และได้ยินเสียงหัวเราะเยาะคิกคัก แว่วมาจากพุ่มไม้ทำให้เขารู้ว่าปีศาจในป่าแห่งนี้ไม่ได้มีแค่ในหมู่บ้านเท่านั้น ระหว่างการเดินทาง กำนันบุญต้องเผชิญหน้ากับปีศาจต้นไม้ที่มีลำตัวเป็นต้นไม้และแขนขาสาขาที่พยายามรัดจับเขาไว้ เขาต้องใช้มีดคู่ใจฟันฝ่าออกมาอย่างยากลำบาก และยังต้องหนีจากปีศาจหินที่ซ่อนตัวอยู่ตามก้อนหินใหญ่ และพยายามกลิ้งเข้าทับเขา กำนันบุญใช้สติปัญญาและความแข็งแกร่งของร่างกายในการเอาชีวิตรอดจากภัยคุกคามต่างๆ เขารู้ว่าปีศาจเหล่านี้เป็นลูกสมุนของปีศาจตัวหลัดที่กำลังคุกคามหมู่บ้าน บางครั้งกำนันบุญรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง เขารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถไปถึงกระท่อมฤาษีได้ แต่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงใบหน้าของภรรยา ลูกชายและชาวบ้านที่รอคอยความช่วยเหลือ เขาก็จะรวบรวมกำลังใจและมุ่งหน้าต่อไป เขาต้องพิสูจน์ความตั้งใจของตนเองให้กับฤาษีตาไฟเห็น หลังจากเดินทางมาหลายวัน กำนันบุญก็เดินทางมาถึงกลางป่าลึกที่เงียบสงบอย่างน่าประหลาด ที่นั่นมีกระท่อมไม้เก่าๆ หลังหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ และมีกลิ่นหอมของสมุนไพรรอบอบอวลไปทั่วบริเวณ ไม่ไกลจากกระท่อมมีบ่อน้ำใสสะอาด และสวนสมุนไพรเล็กๆ ที่ปลูกไว้อย่างเป็นระเบียบ กำนันบุญรู้ทันทีว่าเขามาถึงที่หมายแล้ว เขาเดินเข้าไปใกล้กระท่อมอย่างระมัดระวัง และพบกับฤาษีตาไฟกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่บนแคร่ไม้ไผ่กลางกระท่อม ฤาษีตาไฟเป็นชายชราผู้มีผมเผ้าและหนวดเครายาวสีขาวโพลน ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตาของท่านกลับเปล่งประกายสีแดงก่ำราวกับเปลวไฟ นี่คือที่มาของนามฤาษีตาไฟ ท่านดูสงบนิ่ง แต่ก็สัมผัสได้ถึงพลังอำนาจที่แผ่ออกมาจากร่างของท่าน กำนันบุญคุกเข่าลงเบื้องหน้าฤาษีตาไฟ และเล่าเรื่องราวความทุกข์ยากของหมู่บ้านริมป่าให้ท่านฟังจนหมดสิ้น ฤาษีตาไฟเงียบฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่กล่าวอะไรออกมาเลย หลังจากกำนันบุญเล่าจบ ฤาษีตาไฟก็ลืมตาขึ้น ดวงตาสีแดงก่ำของท่านจ้องมองกำนันบุญอย่างลึกซึ้ง ราวกับกำลังหยั่งลึกเข้าไปในจิตใจของเขา ฤาษีตาไฟ เจ้าเดินทางมาไกล และเผชิญหน้ากับอันตรายมากมาย แต่เพียงเท่านี้ยังไม่พอ พลังของข้าวสารเสกนั้นยิ่งใหญ่ ผู้ที่จะนำมันไปใช้ต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์ กล้าหาญและเสียสละอย่างแท้จริง เจ้าจะต้องผ่านบททดสอบของข้า กำนันบุญตอบรับอย่างไม่ลังเล เขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อหมู่บ้าน บททดสอบแรกของฤาษีตาไฟ คือความอดทน ฤาษีให้กำนันบุญนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่าลึก โดยห้ามหลับตา ห้ามขยับตัว และห้ามพูดจาเป็นเวลาสามวันสามคืน โดยไม่มีอาหารและน้ำ กำนันบุญพยายามอย่างเต็มที่ เขานั่งนิ่งราวกับรูปปั้น แม้จะรู้สึกหิวโหย กระหายน้ำและง่วงนอนเพียงใด เขาก็ยังคงอดทน เสียงลมพัดผ่านใบไม้ เสียงสัตว์ป่า และเสียงปีศาจที่พยายามหลอกหลอนเขา ก็ไม่สามารถทำให้เขาสั่นคลอนได้ เขาอดทนต่อความเจ็บปวดจากร่างกายที่อ่อนล้า และจิตใจที่ถูกรบกวน บททดสอบที่สอง คือความกล้าหาญ ฤาษีตาไฟให้กำนันบุญเดินทางเข้าไปในถ้ำมืดที่เต็มไปด้วยงูพิษและแมงมุมยักษ์ โดยห้ามใช้แสงสว่างใดๆ และห้ามส่งเสียงดัง กำนันบุญต้องคลานไปตามทางแคบๆในความมืดมิด เขาได้ยินเสียงงูเลื้อยผ่านไปมาใกล้ๆ และรู้สึกได้ถึงใยแมงมุมที่เกาะอยู่ตามร่างกาย เขาต้องควบคุมความกลัวและใช้สัญชาตญาณในการหาทางออกจากถ้ำ เขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในถ้ำนั้น กว่าจะออกมาได้ ร่างกายของเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผลและรอยถลอก บททดสอบที่สามคือความเมตตาฤาษีตาไฟให้กำนันบุญนำผลไม้หายอยากชนิดหนึ่งไปมอบให้กับยักษ์ใจร้ายที่อาศัยอยู่ในป่าลึก ยักษ์ตัวนี้มีนิสัยดุร้ายและไม่เคยเมตตาใคร กำนันบุญต้องเดินทางเข้าไปในถิ่นของยักษ์และพูดคุยกับมันด้วยความเมตตาโดยไม่แสดงความกลัวแม้แต่น้อยกำนันบุญเดินเข้าไปหายักษ์ด้วยจิตใจที่สงบและยื่นผลไม้ให้ยักษ์ด้วยความเคารพ ยักษ์รู้สึกประหลาดใจที่ไม่เคยมีใครกล้าเข้าใกล้และปฏิบัติต่อมันด้วยความเมตตาเช่นนี้ ยักษ์จึงยอมรับผลไม้นั้นและไม่ได้ทำอันตรายกำนันบุญเลยเมื่อกำนันบุญผ่านบททดสอบทั้งสามข้อได้สำเร็จฤาษีตาไฟก็พยักหน้าด้วยความพอใจ ท่านรู้ว่ากำนันบุญเป็นผู้ที่คู่ควรกับข้าวสารเสกอย่างแท้จริง ฤาษีตาไฟเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าเจ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์กล้าหาญและเมตตาเจ้าคู่ควรกับข้าวสารเสกนี้ ฤาษีตาไฟเดินเข้าไปในกระท่อมและนำถุงผ้าเล็กๆที่บรรจุข้าวสารสีขาวบริสุทธิ์ออกมาข้าวสารนั้นเปล่งประกายเรืองรองเล็กน้อยราวกับมีพลังงานบางอย่างสถิตอยู่ฤาษีตาไฟมอบถุงข้าวสารเสกให้กำนันบุญและกล่าวคำแนะนำสำคัญฤาษีตาไฟข้าวสารเสกนี้มีพลังอำนาจในการขับไล่ภูตผีปีศาจและนำความอุดมสมบูรณ์มาให้แต่มันจะใช้ได้ผลก็ต่อเมื่อเจ้าใช้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และปราศจากความโลภจงนำไปโปรยราบหมู่บ้านและจงสั่งสอนชาวบ้านให้รักษาความดีงามในจิตใจและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลหากหมู่บ้านของเจ้ายังคงเปี่ยมด้วยความดีงามข้าวสารเสกนี้ก็จะปกป้องพวกเจ้าตลอดไป กำนันบุญกราบขอพระคุณฤาษีตาไฟอย่างซาบซึ้งใจ และให้คำมั่นสัญญาจะปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านทุกประการ
กำนันบุญออกเดินทางกลับหมู่บ้านด้วยความดีใจและเปี่ยมด้วยความหวัง แม้หนทางกลับจะยังคงเต็มไปด้วยอันตราย แต่เขาก็ไม่รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไป เขามีข้าวสารเสกอยู่ในมือ และมีความหวังอยู่ในใจ ระหว่างทางกลับ กำนันบุญต้องเผชิญหน้ากับปีศาจงูยักษ์ที่ขวางทาง ปีศาจงูมีลำตัวใหญ่เท่าต้นไม้ และมีตาที่เรืองแสงสีแดงก่ำ มันพยายามจะกลืนกินกำนันบุญ แต่กำนันบุญไม่ลังเล เขาใช้ข้าวสารเสกในมือโปรยใส่ปีศาจงู ทันใดนั้น ร่างของปีศาจงูก็เริ่มสั่นสะเทือน มันส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และสลายหายไปในอากาศ กำนันบุญรู้ว่าพลังของข้าวสารเสกนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่เขาคิดไว้มาก เขายังคงเดินทางต่อไปจนมาถึงหมู่บ้านริมป่าในยามค่ำคืน เมื่อกำนันบุญกลับมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันดีใจและวิ่งออกมารับเขาด้วยความโล่งอก พวกเขาเห็นข้าวสารเสกในมือของกำนันบุญ และความหวังก็กลับคืนมาสู่ดวงตาของพวกเขาอีกครั้ง กำนันบุญรีบเล่าเรื่องราวการเดินทาง และการได้รับข้าวสารเสกจากฤาษีตาไฟให้ทุกคนฟัง ในคืนนั้น กำนันบุญนำข้าวสารเสกไปโปรยรอบหมู่บ้าน และนำไปวางไว้ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน เขาชวนชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกัน แล้วร่วมกันสวดมนต์ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมกับร่ายมนต์บทที่ฤาษีตาไฟสอนให้เขา เสียงมนต์ดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน ผสมผสานกับเสียงสวดมนต์ของชาวบ้าน ทันใดนั้น แสงสีขาวนวลก็เปล่งประกายออกมาจากข้าวสารเสก แสงนั้นค่อยๆแผ่ขยายออกไปครอบคลุมหมู่บ้านทั้งหมด และในขณะเดียวกัน เสียงกรีดร้องโหยหวนของภูตผีปีศาจก็ดังก้องขึ้นมาจากรอบๆหมู่บ้าน ปีศาจที่เคยคุกคามผู้คนพยายามจะหลบหนี แต่ก็ไม่สามารถผ่านกำแพงพลังงานที่เกิดจากข้าวสารเสกไปได้ ร่างของพวกมันค่อยๆสลายหายไปในอากาศทีละตัวตัว จนในที่สุดก็ไม่มีภูตผีปีศาจเหลืออยู่เลย เช้าวันรุ่งขึ้น หมู่บ้านริมป่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชาวบ้านที่เคยล้มป่วยก็ค่อยๆฟื้นตัว สัตว์เลี้ยงที่เคยล้มตายก็กลับมาแข็งแรง พืชผลทางการเกษตรที่เคยเหี่ยวเฉาก็กลับมางอกงาม และที่น่าประหลาดใจที่สุดคือลำธารที่เคยแห้งเหือดก็กลับมามีน้ำไหลรินอีกครั้ง กำนันบุญได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษผู้กอบกู้หมู่บ้าน เขาได้สอนชาวบ้านให้รู้จักคุณค่าของข้าวสารเสกและความสำคัญของการรักษาความดีงามในจิตใจ การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุล และการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พวกเขาร่วมกันสร้างศาลบูชาฤาษีตาไฟ เพื่อแสดงความเคารพและรำลึกถึงบุญคุณของท่าน นับจากนั้นเป็นต้นมา หมู่บ้านริมป่าก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอย่างยั่งยืน เรื่องราวของข้าวสารเสกของฤาษีตาไฟ กลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา จากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่า พลังแห่งศรัทธา ความดีงาม และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเข้าใจ จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองและสันติสุขตราบใดที่จิตใจของมนุษย์ยังคงบริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยความเมตตา ภัยพิบัติใดๆ ก็ไม่สามารถทำอันตรายพวกเขาได้ และทุกๆปีเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ชาวบ้านริมป่าจะนำข้าวสารส่วนหนึ่งมาทำบุญ และนำไปโปรยรอบหมู่บ้าน เพื่อรำลึกถึงคำสอนของฤาษีตาไฟ และเพื่อให้ข้าวสารเสกยังคงปกป้องหมู่บ้านของพวกเขาตลอดไป และทุกๆปีเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยว ชาวบ้านริมป่าจะนำข้าวสารส่วนหนึ่งมาทำบุญ และนำไปโปรยรอบหมู่บ้าน เพื่อรำลึกถึงคำสอนของฤาษีตาไฟ และเพื่อให้ข้าวสารเสกยังคงปกป้องหมู่บ้านของพวกเขาตลอดไป